ตามสภาพหล่อเทพขนาดนี้ เป็นยังไง สักครู่เลยค่ะ สวัสดีค่ะโดนรักมาโดนใจโดนบันดาลแล้วมาเจอกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ จากจังหวัดสกลนครมากๆนะคะ ที่พาน้อง เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ คันนี้นะคะ เป็นตามสภาพ มาดูกันดีกว่าว่าตามสภาพแบบไหนนะคะ อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะคะ เป็นชุดใบมีดด้านหน้า พร้อมกระจังหน้าด้วย เป็นใบมีดใหม่นะคะ ก็คือตัดใหม่เลยนะคะ แล้วคันนี้นะคะเป็น เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ มีคลิปใน YouTube ที่โชว์เล็กๆ น้อยๆ ไปด้วยนะคะ เป็นตามสภาพที่ไม่ได้ทำสีนะคะ ก็คือเก็บงานพวกรั่วซึมให้นะคะ รองระบบให้ เป็นคาน่า คาราโร่หนึ่งศูนย์ค่ะ และคันนี้พิเศษนะคะ เป็นปั๊ม เอช ไอ ดี โตนะคะเสื้อลาย สี่ สูบเท่านั้น และมีเทอร์โบนะจ๊ะ เราไปดูกันดีกว่า อยู่ด้านในค่ะ อันนี้คือตามสภาพนะคะ ตามสภาพเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันทีหลังนะคะว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ คันนี้มีตู้ด้วย อันนี้ลูกค้าคือสั่งเพิ่มเติมคือเดินไฟพร้อมแบตเตอรี่นะคะ อันนี้เราย่นแท่นแบตให้ลงเล็กลงเนื่องจากว่าเวลาเลี้ยววงล้อนะคะ จะได้ไม่ติดนะคะ และการดูแลเวลายกขึ้นยกลงก็จะง่าย และตัวแบตตัวนี้นะคะจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ ลูกค้าทำแค่ติดฟิล์มนะคะ ตัวตัวคันนี้นะคะจะมีแอร์น้องน้องเขาจะมีแอร์มาอยู่แล้ว อันนี้เราโชว์ด้านในเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวจะมาโชว์ อีกทีนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นเกียร์แปดคูณสี่นะคะ ไม่เหมือนกับ สี่สิบ นะคะ ที่เป็นเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง นะจ๊ะ คนละเกียร์กัน ยางเดิมนะคะ กระทะเดิม ลูกค้าเพิ่มเวทไป กระทำสีไปให้นิดนึง เป็นเวทเก่านอกนะคะ รู้สึกจะหนักประมาณ สี่สิบห้า หรืออะไรเนี่ย คันนี้เรามาดูสเปคของเขาเก่าเดิมก่อนนะคะ เขามีเป็นตัวขอลากท้ายอยู่แล้วอาท้ายหนึ่งศูนย์ที่เรารู้จักกัน แต่ว่าไม่มีกระบอกช่วยยกมานะคะ ลูกค้าก็เลยเพิ่มกระบอกช่วยยกพร้อมแท่นเข้าไปด้วย และแน่นอนว่า ผานบุกเบิกอันนี้คือเป็นผานใหม่นะคะ เป็นผานสามโครงสี่ค่ะ ซึ่งสามารถใส่กระทู้เพิ่มเติมได้ อันนี้ของพี่ไทยเรา วนกลับไปอีกทีก่อนที่จะมาเจอกันว่าโดนรักโดนบันดาลโดนใจมาเจอกันคันนี้เป็นยังไงนะคะ คันนี้จะมีคอมแอร์ของเขาคือจะมีแอร์อยู่ในตัวด้วยนะคะ ก็คือมีเรามีจำไฟให้ด้วยอีกต่างหาก เดี๋ยวมาโชว์สเต็ปกันนะคะว่าเอาไม่ใช่จำไฟต่างหาก ต้องเรียนว่าลูกค้าสั่งเดินไฟทั้งคันด้วย เราก็เลยมีเช็คระบบไฟให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะว่า ตามสภาพหล่อเทพขนาดนี้ เป็นยังไง สักครู่เลยค่ะ พร้อมค่ะ นั่นคือเสียงคอมแอร์นิดนึงแต่สักพักก็จะหายไปนะคะ นี่ขึ้นลงปกตินะจ๊ะ นี่มีสองกล้อง <laughs> เราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าค่ะ ยกได้ปกติไม่มีตกนะคะ อย่างที่ส่งไปให้ดูนะคะ ถ้าอยากจะ exclusive อย่างนี้ หมายถึงว่าอยากเห็นว่าเฮ้ยเรามีเคยส่งคลิปอะไรยังไง เราต้องตามไหนๆนะ เราต้องมีไลน์ด้วยกันเนาะ เพราะเราจองรถกันไว้ อ่า แต่ละคันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ โอ้จะไปดู พี ที โอ นิดนึง พี ที โอ ปกติกันนะคะ หมุนได้อะไรได้นะคะ โอเคค่ะ ใช้งานปกตินะจ๊ะ อ่ะเราไปดูด้านในกันอีกที มาดูด้านในกันก่อนค่ะ แอร์เย็นพร้อม เราโชว์ด้านในกันนิดนึงนี่คือตามสภาพตู้เดิมๆก่อนนะคะ มีว่าที่ติดฟิล์มไปด้านนอกเท่านั้น เงียบลงแล้วเพราะจะเป็นเสียงจากสายพานนิดนึง เลิศ แอร์เย็นแล้วก็อยู่อย่างนี้นาน วิทยุติดไหม วิทยุติดด้วย
น่าเป็นอย่างที่
วิทยุจะต้องหาคลื่นหาสัญญาณกันนะคะคลื่นใจเราอาจจะเจอกัน ทีนี้เดี๋ยวโชว์ไฟให้พี่นิดนึงก่อนที่เราจะสตาร์ทกันนะคะ ไฟ ไฟด้านหน้านิดนึง มันจะไม่ค่อยชัดหรือเปล่า ไม่ จำปอดอ่ะไปดูตรงไฟตรงไฟลงไฟเลี้ยวแล้วก่อน ชัดเจนสองข้าง ด้านหลังก็มาพร้อมนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด นี่ก็ ไฟส่องผ่านนิดนึง อ่าด้านหน้าโอเคพร้อมเราไปดูไฟส่องผ่านนิดนึงที่เราตะโกนเข้าไปเนื่องจากเสียงเครื่องนะคะมันก็จะเลยไม่ค่อยได้ยินกันเน่ด้านหลังพร้อม สวยและอลังการ ไปจ้ะ เราก็พร้อมค่ะ กองอาจจะผิดพลาดทางนี้นิดนึงนะคะ แต่เราไม่เคยผิดกันจ้ะ เซิร์ฟเซิร์ฟเบาๆก่อน เอาไปวงกันมาเลยค่ะแล้วจะพร้อมนะคะ วิ่งตามกันเลยทีเดียว คือสีนี่คือสีรถเขาสีเดิมๆนะคะเหมือนเหมือนทำสีใหม่เลยแต่จริงๆคือสีเดิมเลยนะคะจากมองไกลๆเนาะ ยังไงต้องขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสกลนครมากๆนะคะ ที่เอ็นดูพวกเรานะ โสตัวอีกรอบหนึ่ง คืออันนี้จะเป็นคอมแอร์เดิมนะคะยังไม่ได้มีคอมแอร์ใหม่ที่ปกติเราจะเห็นมีคอมแอร์ตั้งขึ้นมานะคะอันนั้นคือการสั่งระบบทำตู้ทั้งหมดนะคะอันนี้เป็นเก็บงานตามสภาพนะคะ เครื่องพร้อมอะไรพร้อมใจเราก็พร้อม ร่ำรวยแฮงปังปังไปเลยนะคะเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ค่ะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวชอด่านช้างกรุ๊ปค่ะ มีหนึ่งใจที่รัก มีหนึ่งคนเจ็ดหกหนึ่งศูนย์นะคะปั๊มเฮดดีโตนะคะมีเทอร์โบนะคะคันนี้ น้องคนดีไปสกลนครค่ะ อันนั้นพี่สุดหล่อไม่เกี่ยวกับรถ เอาเขาถอยหลังให้ด้วยมา รองทุกระบบรองทุกอย่างให้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะโดนรักโดนบันดาลต้องขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสกลนครอีกครั้งมากๆนะคะที่สละเวลาแล้วก็ รับน้องเจ็ดหกหนึ่งศูนย์คนดีคันนี้ไปเป็นเพื่อนคู่คิดและคู่ใจเป็นตามสภาพที่เทพๆอีกหนึ่งคันนะคะไปช่วยงานแข่งขันยังไงก็ขอให้ไถมาเงินเข้าไถออกก็กอบโกยเงินเข้าบ้านนะคะร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะส่วนลูกค้าท่านอื่นนะคะก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะคะขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook กองกลางเรานะคะเฟซอะไรเราก็มีนะทิ้งไว้ใต้คำอธิบายนะคะส่วนพวกเรานะคะเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะแล้วก็เงาเงาเบื่อๆนะคะช่องทาง TikTok เราก็มีนะคะ ไอ จี เราก็มีนะคะอย่าลืมนะคะฝากกด Subscribe นะคะหรือติดตามหรือกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปจากชอด่านช้างกรุ๊ปแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะเพื่อจะทำคลิปใหม่ๆออกมายังไงต้องขอบคุณลูกค้าคันนี้มากๆเลยนะคะจากจังหวัดสกลนครที่สละเวลามาหาพวกเรานะคะยังไงต้องขอบคุณลูกค้าอีกครั้งร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ